มาแล้วมาแล้วพี่น้องปองกกและปองปาย มื้อนี้มีเมนูมาแนะนำ เมนูอิหยัง ขั้นตอนแรกเราก็คั่วบักเผ็ด คั่วกระเทียมต้นหอม ให้มันสุกสุกหอมหอม ต่อมาต้มมะเขือ รู้แล้วแม่นบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยัง ต้มมะเขือ อ้าว โยนบึ้มลงไป ใส่ปลาแดก มันก็สิฟดบอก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  อืม ต่อมาใส่บักหอยเชอรี่ เราสิซุบใส่บักหอยเชอรี่ เคยกินบ่ เคยกินบ่ อ่า แล้วก็ต้มไปเรื่อยเรื่อยบัดนี้ อือ สิสุกแล้ว หึ เราบ่มีข้าวคั่ว เราก็ต้องตำ ตำให้มันละเอียด ตำเข้าไป ตำ ตำให้มันแหลก ให้มันละเอียดคักคัก อือ มาถึงขั้นตอนการเฮ็ดแล้ว ตำบักเผ็ด กระเทียม หัวหอมที่เราคั่วไว้ ตำให้มันละเอียด อ่า โยนมะเขือหอยใส่เข้าไป ตำโขลกให้มันละเอียดคักคัก แล้วแต่คนมัก ถ้ามักกินเป็นตอนก็ค่อยตำ ถ้ามักกินแบบละเอียดก็ตำนานนานให้มันละเอียด แม่นบ่ ข้อยว่าถูกได๋ เอ้อ เอาตำเข้าไปตำเข้าไปบัดนี้ เอาตำ ใส่หยังบัดนี้ ใส่ปลาแดก อ่า ใส่หลายเค็ม <laughs> ต่อมา หือ ใส่น้ำปลา ใส่หลายก็เค็ม <laughs> ต่อมาใส่ ใส่ผงชูรส อ่า ใส่หลายหัวลกหัวร่อน อ่า ใส่หมากเผ็ดคั่วเพื่อความสวยงาม ใส่ข้าวคั่ว ตำบัดนี้ ตำให้มันละเอียด ตำให้มันเข้ากัน ตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหางพี่น้อง อ่า เป็นการเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ต้นหอม ตำอีกบัดนี้ให้มันเข้ากัน เอาตำ ตำเข้าไป โคเลโคเลโคเลเข้ากันแล้วบัดนี้ มื้อนี้เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานพร้อมกิน สำหรับไผมักเมนูนี้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เมนูง่ายง่ายบ้านเราระเบ้อ มื้อนี้ก็ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย.